ถ้าพูดตามตรงฉันไม่ได้คาดหวังอะไรเลยกับการที่แม่แต่งงานใหม่กับพ่อของอาทิตย์คำว่าพี่ชายต่างพ่อเป็นเพียงคำพูดที่ห่างไกลจากความรู้สึกจริงแต่ชีวิตก็มักจะเซอร์ไพรส์เราเสมอในช่วงแรกอาทิตย์เป็นคนเก็บตัวมากและการสื่อสารของเราก็เป็นไปอย่างผิวเผินแต่ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีอะไรมาเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ได้ ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในคืนที่ฝนตกหนักแม่กับพ่อของเขาออกไปทำธุระฉันนั่งอยู่บนโซฟาพยายามทบทวนตำราเรียนกองใหญ่ ฉันใส่ชุดเดรสอยู่บ้านผ้าคอตตอนผสมวิสโคสีชมพูอ่อนตัวยาวคลุมเข่าเพียงเล็กน้อยและสวมถุงเท้าไหมพรมสีขาวนวลนุ่มๆผมรวบเป็นมวยสูงอย่างไม่ระมัดระวังอาทิตย์เดินเข้ามาพร้อมถ้วยชาและเห็นฉันท่ามกลางสมุดจดที่กระจัดกระจายต้องการความช่วยเหลือไหมเขาถามพลางโน้มตัวลงมาดู ฉันลังเลแต่ก็ยอมรับอย่างไม่เต็มใจอาจจะ เขาลงนั่งข้างๆและใช้เวลาอธิบายสิ่งที่ซับซ้อนอย่างอดทนเสียงที่สงบของเขาทำให้ฉันรู้สึกสงบเมื่อฉันแก้โจทย์ได้เขายิ้มหัวใจของฉันก็เต้นผิดจังหวะนั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นบางสิ่งที่แตกต่างในตัวเขาบางสิ่งที่มากกว่าแค่ลูกชายเงียบๆของสามีใหม่ของแม่ สัปดาห์ต่อมาเราเริ่มพูดคุยกันบ่อยขึ้นทั้งเรื่องเพลงและหนังการสนทนาของเราเบาสบายอย่างน่าประหลาดใจ ต่อมาเล็กน้อยในช่วงวันหยุดฤดูร้อนเราไปบ้านพักตากอากาศนอกกรุงเทพที่มีสระว่ายน้ำอากาศร้อนจัดจนทางรอดเดียวคือการลงน้ำฉันสวมชุดว่ายน้ำวันพีซสีแดงไวเข้มและคลุมทับด้วยผ้าปาเต๊ะไหมชีฟองลายดอกไม้ผืนบาง เมื่อฉันออกไปที่สระอาทิตย์นั่งอยู่ริมขอบสวมเพียงกางเกงว่ายน้ำขาสั้นสีดำเขามีหนังสืออยู่ในมือแต่สายตาของเขาทอดมองออกไปเมื่อฉันถอดผ้าปาเต๊ะออกและก้าวลงน้ำมันเย็นสดชื่นอย่างอัศจรรย์เมื่อฉันโผล่ขึ้นมาฉันรู้สึกว่าเขายังคงจ้องมองฉันอยู่ อะไรเหรอฉันถามติดตลก เปล่าไม่มีอะไรเขาตอบแค่วันนี้เธอดูแตกต่างออกไป คำตอบนั้นทำให้ฉันเขินเล็กน้อยแตกต่างยังไง ไม่รู้จะอธิบายยังไงเขายอมรับพลางและสายตาลงเล็กน้อยอาจจะเป็นเพราะฤดูร้อนมันมีผลกับทุกคนอย่างนี้มั้ง ฉันดำน้ำลงไปอีกครั้งแต่ก็ยังรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองนั้นเมื่อฉันขึ้นมาเขาพูดว่าดูเหมือนจะเป็นตาของฉันแล้วอาทิตย์กระโดดลงสระด้วยการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วน้ำกระเซ็นไปทั่วตอนนี้เราอยู่ใกล้กันมากเกินไปสายตาของเราประสานกันและคราวนี้ฉันเห็นความปรารถนาที่เขาพยายามซ่อนไว้มันปลุกบางสิ่งในตัวฉันขึ้นมา น้ำเย็นสบายดีนะว่าไหมเขาถามเสียงของเขาอยู่ใกล้เกินไปใช่มากเลยฉันตอบพยายามควบคุมหัวใจที่เต้นรัว ต่อมาในวันนั้นฉันไปอาบน้ำแต่ฝักบัวเสียมีแต่น้ำเย็นเฉียบแม่กับพ่อของเขาไม่อยู่ฉันพันตัวด้วยผ้าเช็ดตัวเปียกให้แน่นขึ้นและตะโกนเรียกอาทิตย์เขามาถึงอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นฉันที่พันผ้าเช็ดตัวเพียงผืนเดียวสายตาของเขาก็สั่นไหวเขาไออย่างขัดเขิน ฝักบัวเสียมีแต่น้ำเย็นฉันบอก เขาพยักหน้าและพยายามเอื้อมถึงตัวควบคุมอุณหภูมิในห้องน้ำที่แคบอาทิตย์ต้องเขย่งเท้าเพราะฉันตัวเล็กและเอื้อมไม่ถึงฉันยืนอยู่ข้างประตูพยายามไม่เกะกะแต่สายตาของฉันจับจ้องไปที่ท่าทางที่เคร่งเครียดของเขาความตึงเครียดเหมือนไฟฟ้าลอยอยู่ในอากาศ เมื่อน้ำอุ่นไหลออกมาอีกครั้งเขากล่าวว่าเรียบร้อยฉันยิ้มอย่างจริงใจขอบคุณนะอาทิตย์เธอช่วยฉันไว้เลยนะ ดวงตาของเราประสานกันในสายตาของเขามีบางสิ่งที่ก้าวข้ามความขี้อายก่อนที่ฉันจะทันได้คิดฉันโน้มตัวเข้าไปเล็กน้อยและจูบเขาอย่างรวดเร็วที่ริมฝีปากมันเป็นการกระทำที่หุนหันพลันแล่น อาทิตย์แข็งค้างแต่แล้วก็ยิ้มอ่อนโยนก่อนจะรีบหันหน้าหนีไม่เป็นไรเลย ฉันว่าฉันควรไปได้แล้วให้เธออาบน้ำได้สบายๆเขาออกจากห้องน้ำและปิดประตูอย่างรวดเร็ว ฉันยืนอยู่ตรงนั้นหัวใจเต้นรัวปฏิกิริยาของเขาทำให้ฉันสับสนเขาชอบมันหรือเขาคิดว่ามันไม่ถูกต้อง เมื่อฉันออกมาจากห้องน้ำพร้อมผมที่เปียกชื้นฉันตามหาเขาจนพบในห้องนั่งเล่นอาทิตย์ฉันพูดเบาๆมันไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่ฉันห้ามตัวเองไม่ได้ ฉันรู้ว่ามันซับซ้อนแต่ฉันก็รู้ด้วยว่าฉันไม่สามารถแสร้งทำเป็นไม่รู้สึกอะไรกับเธอได้ เขาถอนหายใจฉันคิดว่าเราต้องระวังเขากล่าวเราไม่สามารถละเลยความรู้สึกนี้ได้แต่เราก็ทำร้ายคนที่เรารักไม่ได้เหมือนกัน หมายความว่าเก็บเป็นความลับไปก่อนฉันถามแม้ว่ามันจะห่างไกลจากสิ่งที่ฉันต้องการ มันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากแต่เราทั้งคู่เข้าใจว่ามันคุ้มค่าที่จะลองทำความสัมพันธ์ของเราจะต้องดำเนินไปอย่างระมัดระวังที่สุดราวกับเดินอยู่บนกระจกเพื่อไม่ให้ดึงดูดความสนใจที่ไม่จำเป็น หลังจากการพูดคุยครั้งนั้นชีวิตของเราก็เข้าสู่ช่วงของสายตาที่แอบมองและการสัมผัสโดยบังเอิญทุกครั้งที่มือของเราเกือบจะชนกันขณะส่งจานอาหารค่ำที่โต๊ะใต้แสงไฟอบอุ่นในบ้านชานเมืองนนทบุรีหรือเมื่อไหล่ของเราแตะกันเบาๆในโถงทางเดินแคบๆขนอนของฉันจะลุกชันไปทั่วกายช่วงเวลาสั้นๆเหล่านี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดมากเสียจนราวกับอากาศรอบตัวเรากำลังสั่นสะเทือน การนัดพบตอนกลางคืนของเรากลายเป็นพิธีกรรมลับเมื่อบ้านทั้งหลังจมดิ่งสู่ความเงียบสงัดและฉันได้ยินเสียงเคาะประตูห้องเบาๆหัวใจของฉันจะเริ่มเต้นเร็วขึ้นอาทิตย์จะเล็ดลอดเข้ามาในความมืดสลัวนำความรู้สึกต้องห้ามและน่าตื่นเต้นมาด้วยเรากระซิบกระซาบกันเป็นชั่วโมงนั่งอยู่บนพื้นข้างหน้าต่างเล่าความฝันของกันและกันหัวเราะกับเรื่องเล็กๆน้อยๆบางครั้งเขาจะจับมือฉันสอดประสานนิ้วของเราเข้าหากันอย่างระมัดระวังการสัมผัสที่เรียบง่ายนี้ทำให้เกิดพายุอารมณ์ในตัวฉันฉันชอบสัมผัสผิวที่หยาบเล็กน้อยของเขาบนผิวของฉันชอบที่จะรู้สึกถึงความอบอุ่นของเขา คืนหนึ่งอาทิตย์นำเทปคาสเซ็ตเก่าที่มีเพลงโฟล์กไทยเดิมมาให้เรานั่งฟังด้วยกันบนเตียงของฉันไหล่ชนไหล่คืนนั้นฉันใส่ชุดนอนผ้าไหมตัวโปรดเป็นเสื้อกล้ามสายเดี่ยวกับกางเกงขาสั้นลูกไม้บางเบา อาทิตย์เลื่อนนิ้วเบาๆไปตามไหปลาร้าที่เปิดเผยของฉันอย่างไม่ให้ใครสังเกตเห็นฉันสะดุ้งด้วยความประหลาดใจแต่ไม่ได้ถอยหนีการสัมผัสของเขาเบามากเกือบจะไร้น้ำหนักแต่เหมือนมันจุดไฟภายในตัวฉันเธอชอบไหมเขาถามกระซิบลมหายใจของเขาใกล้หูฉันจนรู้สึกได้ฉันทำได้เพียงพยักหน้าไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ ค่ำคืนนั้นความใกล้ชิดที่พิเศษได้ก่อตัวขึ้นระหว่างเราความรู้สึกที่เราเข้าใจกันโดยไม่ต้องใช้คำพูด ในช่วงกลางวันเราต้องระมัดระวังอย่างยิ่งในมื้ออาหารของครอบครัวเราแลกเปลี่ยนเพียงสายตาที่แวบผ่านแต่ในการสบตาสั้นๆเหล่านั้นมีหลายสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมาบางครั้งเมื่อพ่อแม่ของเราเผลออาทิตย์อาจจะแตะขาของฉันเบาๆใต้โต๊ะด้วยรองเท้าผ้าใบของเขาและการสัมผัสโดยบังเอิญนั้นก็ทำให้ฉันรู้สึกร้อนวูบวาบฉันชอบความรู้สึกนี้ความลับของเกมเล็กๆของเรา ในช่วงสุดสัปดาห์ที่พ่อแม่ไปต่างจังหวัดเรามีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นครั้งหนึ่งเราตัดสินใจดูหนังเก่าด้วยเครื่องฉายภาพในห้องนั่งเล่นฉันนั่งสบายๆบนโซฟาพับขาของฉันไว้ใต้ชุดเดรสฤดูร้อนลายดอกไม้เล็กๆตัวบางอาทิตย์นั่งข้างๆและหลังจากนั้นไม่นานมือของเราก็สัมผัสกันบนที่เท้าแขนไม่มีใครดึงมือกลับนิ้วของเขาค่อยๆเลื่อนไปตามนิ้วของฉันและเราก็สอดประสานกันในความมืดสลัวของห้องการกระทำที่เรียบง่ายนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างยิ่ง ระหว่างคืนดูหนังคืนหนึ่งอาทิตย์สังเกตเห็นเท้าของฉันฉันนั่งเท้าเปล่าและแสงจันทร์ที่ส่องผ่านม่านที่ไม่ได้ปิดสนิทส่องสว่างที่เท้าของฉันเบาๆเท้าของเธอสวยเขาพูดเบาๆโดยไม่ละสายตาไปฉันรู้สึกหน้าแดงไม่มีใครเคยพูดอะไรแบบนี้กับฉันมาก่อนฉันชอบที่เขาสังเกตเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ตั้งแต่นั้นมาฉันจึงเริ่มใส่ใจกับเท้าของตัวเองมากขึ้นบางครั้งจงใจถอดถุงเท้าออกเมื่อเราอยู่ด้วยกันเพียงลำพังราวกับนำเสนอมุมมองนี้ให้เขาอย่างไม่โจ่งแจ้ง แต่ไม่ใช่ทุกอย่างจะราบรื่นบางครั้งความรู้สึกผิดก็กดทับไหล่ของเราอย่างหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราเห็นแม่มีความสุขกับความสัมพันธ์แบบพี่น้องที่ดูเหมือนจะดีขึ้นของเราครั้งหนึ่งแม่เคยพูดกับฉันว่าช่วงนี้ลูกมีความสุขมากจริงๆดูเปล่งปลั่งไปหมดฉันต้องพึมพำบางอย่างตอบกลับแต่ภายในใจฉันรู้ว่าแม่พูดถูกฉันมีความสุขเพราะอาทิตย์ทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวาในแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน อาทิตย์ก็กังวลเช่นกันคืนหนึ่งขณะที่เรานอนอยู่ข้างๆกันบนโซฟาโดยมีผ้าห่มผืนเดียวคลุมเราไว้เขาเปิดใจยอมรับว่าบางครั้งเขาก็กังวลว่าสิ่งที่เราทำถูกต้องหรือไม่ ถ้าพวกเขาค้นพบล่ะเขากระซิบเสียงของเขาฟังดูวิตกกังวลเราจะอธิบายเรื่องนี้ได้อย่างไร ฉันหันไปหาเขาพยายามถ่ายทอดความมั่นใจทั้งหมดที่ฉันรู้สึกเราจะจัดการเมื่อมันเกิดขึ้นฉันตอบพลางจับมือเขาแต่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องรู้คือมันคือเรื่องจริง ความรู้สึกของเราคือเรื่องจริงเขาบีบมือฉันตอบและในขณะนั้นฉันรู้ว่าเราอยู่ในเรือลำเดียวกันต่างคนต่างกลัวแต่พร้อมที่จะแล่นต่อไปด้วยกัน เวลาผ่านไปและเห็นได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าเราไม่สามารถซ่อนตัวได้ตลอดไปความผูกพันของเราลึกซึ้งและแข็งแกร่งขึ้นและความพยายามที่จะแสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างเราต้องใช้พลังงานมากขึ้นเรื่อยๆการสัมผัสโดยบังเอิญใดๆก็อาจเผยความลับของเราได้การจ้องมองที่ยาวนานเกินไปก็เช่นกันมันเริ่มคล้ายกับการทรงตัวอยู่บนขอบเหว ครั้งหนึ่งระหว่างการเดินทางไปเที่ยวทะเลที่เกาะล้านชลบุรีที่เราไปพักผ่อนช่วงสุดสัปดาห์กับพ่อแม่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ฉันต้องคิดว่าเราจะเก็บความลับนี้ไว้ได้นานแค่ไหนฉันกับอาทิตย์เดินเล่นไปตามชายหาดพยายามรักษาระยะห่างที่เหมาะสมเรากับพี่ชายและน้องสาว ฉันใส่เดรสผ้าฝ้ายลินินสีฟ้าครามแบบเปิดไหล่และสวมรองเท้าแตะสานพื้นแบนลมพัดผมที่ปล่อยสลวยของฉันอาทิตย์เดินอยู่ข้างๆในชุดเสื้อยืดกางเกงยืนมองไปยังผืนน้ำด้วยท่าทีครุ่นคิด อยู่ดีๆฉันก็สะดุดรากไม้ที่ยื่นออกมาจากหาดทรายและเสียการทรงตัวสัญชาตญาณทำให้ฉันคว้ามือของอาทิตย์ไว้ทันทีเขากำมือฉันแน่นทันทีช่วยให้ฉันทรงตัวได้ช่วงเวลาสั้นๆที่นิ้วของเราประสานกันนี้ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติและถูกต้องมาก แต่เมื่อฉันเงยหน้าขึ้นฉันสังเกตเห็นแม่กำลังมองเราอยู่จากระยะไกลด้วยรอยยิ้มบางๆในสายตาของแม่ไม่มีความสงสัยมีแต่ความอบอุ่นแต่ฉันรู้สึกเหมือนโดนเผาด้วยความตระหนักว่าเราสามารถเผยความลับออกมาได้ง่ายดายแค่ไหน เย็นวันนั้นเรานั่งอยู่บนระเบียงบ้านพักตะวันกำลังตกดินย้อมท้องฟ้าเป็นสีแดงเพลิงเราห่มผ้าห่มผืนเดียวกันเราทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วฉันพูดเบาๆมองดูอาทิตย์อาทิตย์เงียบแต่จับมือฉันไว้ฉันรู้เขาตอบเสียงของเขาจริงจังมันยากขึ้นเรื่อยๆวันรุ่งขึ้นเมื่อเรากลับถึงบ้านที่นนทบุรีเราตัดสินใจพอแล้วกับการซ่อนตัวความลับของเราหนักเกินไปสำหรับเราทั้งคู่คืนนั้นหลังอาหารเย็นเมื่อพ่อแม่ของเรานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นดูโทรทัศน์เราก็สบตากันนี่คือช่วงเวลาของเรา เราเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นด้วยกันแม่กับพ่อของอาทิตย์มองมาที่เราด้วยความประหลาดใจพวกเรามีเรื่องต้องบอกอาทิตย์เริ่มพูดเสียงของเขาหนักแน่นแม้ว่าฉันจะรู้สึกได้ว่าเขากำลังประหม่าฉันจับมือเขาไว้เพื่อขอการสนับสนุน พวกเราไม่ใช่แค่พี่น้องต่างพ่อฉันพูดต่อพยายามไม่ให้เสียงของฉันสั่น สีหน้าของพ่อแม่แสดงความงุนงงลูกหมายความว่ายังไงลูกสาวแม่ถามพลางขมวดคิ้วอาทิตย์หายใจเข้าลึกๆและมองมาที่ฉันราวกับขอการยืนยันเรารักกันเขากล่าว ความเงียบเข้าปกคลุมห้องมันเงียบเสียจนรู้สึกเหมือนจับต้องอากาศได้ฉันมองดูใบหน้าของพ่อแม่พยายามอ่านปฏิกิริยาของพวกเขาแม่ดูตกตะลึงพ่อของอาทิตย์ดูสับสน แม่พูดเป็นคนแรกพวกเธอเข้าใจไหมว่ามันหมายความว่ายังไงเสียงของแม่สั่นค่ะเราเข้าใจอาทิตย์ตอบพลางบีบมือฉันแน่นขึ้น พ่อของอาทิตย์ลุกขึ้นและเดินไปรอบห้องมันไม่คาดคิดเลยในที่สุดเขาก็พูดไม่คาดคิดมากๆการสนทนาที่ยาวนานและตึงเครียดตามมาเราเล่าให้พวกเขาฟังทุกอย่างว่าทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นอย่างไรความรู้สึกของเราและความยากลำบากในการซ่อนตัวเราไม่ได้พยายามแต่งเติมหรือแก้ตัวเราแค่ต้องการให้พวกเขารู้ความจริง ปฏิกิริยาเป็นไปในทางที่แตกต่างกันแม่เสียใจและกังวลพ่อของอาทิตย์สงบเสงี่ยมกว่าพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่ได้ยินมีคำถามมากมายมีความเงียบมากมายแต่สุดท้ายพวกเขาก็บอกว่าพวกเขาต้องการเวลาเพื่อทบทวนเรื่องทั้งหมดนี้พวกเขาขอให้เราอดทนและระมัดระวัง เราเดินออกจากห้องนั่งเล่นด้วยความโล่งใจที่ความจริงได้ถูกเปิดเผยในที่สุดแต่ก็มีความกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าตอนนี้ความลับของเราถูกเปิดเผยแล้วและเราต้องเผชิญกับผลที่ตามมาของการสารภาพของเรา หลังจากการสารภาพของเราบรรยากาศในบ้านก็เปลี่ยนไปมีความตึงเครียดและความไม่ชัดเจนบางอย่างแขวนอยู่แม่พยายามทำตัวให้เป็นปกติแต่ฉันรู้สึกได้ถึงความห่างเหินและความเศร้าเล็กน้อยในดวงตาของแม่พ่อของอาทิตย์เงียบขรึมและครุ่นคิดมากขึ้นเขามักจะมองมาที่ฉันกับอาทิตย์ราวกับพยายามทำความเข้าใจอะไรบางอย่างที่สำคัญ ช่วงแรกเป็นเรื่องยากเราหลีกเลี่ยงที่จะอยู่ตามลำพังพยายามไม่แสดงความรู้สึกใดๆต่อหน้าพ่อแม่มันแปลกหลังจากที่เราเคยพบกันอย่างลับๆและกระซิบกระซาบกันมานานหลายสัปดาห์แต่เราเข้าใจว่าพวกเขาต้องการเวลาเพื่อยอมรับความสัมพันธ์ของเรา เย็นวันหนึ่งแม่ขอให้ฉันช่วยทำอาหารในครัวฉันใส่เสื้อคาร์ดิแกนถักไหมพรมสีครีมตัวโปรดกับกางเกงยีนขณะที่เราล้างจานแม่ก็พูดขึ้นมาเสียงของแม่นุ่มนวลกว่าปกติ ลูกมีความสุขกับเขาจริงๆเหรออนันต์แม่ถามโดยไม่มองมาที่ฉัน ฉันหันไปหาแม่ ค่ะ แม่ มีความสุขมาก อาทิตย์เขาเข้าใจหนูเหมือนไม่มีใครเข้าใจ แม่ถอนหายใจและในที่สุดก็มองมาที่ตาฉัน แม่ไม่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แม่ยอมรับ แต่แม่เห็นว่ามีบางอย่างอยู่ระหว่างพวกเธอ บางสิ่งที่แข็งแกร่งการพูดคุยครั้งนี้เป็นก้าวแรกสู่การประนีประนอมแม้ว่าแม่จะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของเราอย่างสมบูรณ์แต่แม่ก็เริ่มยอมรับความจริงที่ว่ามันมีอยู่ ฉันได้คุยกับพ่อของอาทิตย์ในภายหลังเมื่อเราบังเอิญอยู่ด้วยกันในโรงรถกำลังจัดเก็บของเก่าๆเขายืนนิ่งมองมาที่ฉันแล้วพูดว่าฉันคิดมาตลอดว่าอาทิตย์เป็นคนมีเหตุผลไม่คิดเลยว่าเขาจะสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ เขาแค่รักหนูค่ะฉันตอบพยายามพูดอย่างใจเย็นและหนูก็รักเขามันแย่เหรอคะ พ่อของอาทิตย์เงียบไปครู่หนึ่งแล้วถอนหายใจไม่ความรักอาจจะไม่ใช่เรื่องแย่ แต่มันซับซ้อนซับซ้อนมากสำหรับพวกเราทุกคน น้ำแข็งเริ่มละลายลงอย่างช้าๆพ่อแม่ของเราเห็นว่าความรู้สึกของเราจริงใจไม่ใช่แค่ความหลงไหลชั่วคราวพวกเขาเห็นว่าเราสนับสนุนกันอย่างไรและมีความสุขเมื่ออยู่ด้วยกันอย่างไรเราเริ่มใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้นฉันอาทิตย์และพ่อแม่คนใดคนหนึ่งบางครั้งก็แค่เดินเล่นด้วยกันในยามเย็นรอบๆบ้านของเราบางครั้งก็ดูหนังที่บ้านในช่วงเวลาเหล่านี้เราสัมผัสได้ถึงความพยายามที่จะใกล้ชิดและทำความเข้าใจเรา ครั้งหนึ่งอาทิตย์มอบจี้เงินโบราณที่เขาเจอที่ตลาดนัดให้ฉันมันเป็นจี้รูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวที่สวยงามฉันชอบของขวัญชิ้นนี้มากคืนนั้นเมื่อเราอยู่ด้วยกันตามลำพังฉันใส่จี้นั้นและอาทิตย์มองมันเป็นเวลานานจากนั้นเขาก็จูบฉันที่คออย่างอ่อนโยนตรงใต้จี้พอดีการกระทำนี้เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความตื่นเต้นพิเศษ แม้ว่าพ่อแม่จะเริ่มยอมรับเราแล้วแต่เราก็ยังรู้สึกว่าจำเป็นต้องสำรวมต่อหน้าสาธารณะการจับมือในที่สาธารณะหรือการแสดงความรู้สึกอย่างเปิดเผยดูเหมือนเป็นสิ่งต้องห้ามแต่สายตาที่เราแอบมองกันการสัมผัสโดยบังเอิญของเรายังคงเต็มไปด้วยความหมายพิเศษที่เข้าใจกันเพียงเราสองคน เย็นวันหนึ่งเรานั่งอยู่บนระเบียงห่มผ้าห่มผืนเดียวกันมองดูดวงดาวเหนือท้องฟ้ายามค่ำคืนรู้ไหมอาทิตย์กระซิบบางครั้งฉันคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นเหมือนความฝันที่วันหนึ่งเราจะตื่นขึ้นมาแล้วทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่เธอไม่ต้องการให้มันเป็นแค่ความฝันใช่ไหมฉันถามพลางซบกับเขา ไม่เขาตอบพลางกอดฉันแน่นขึ้นฉันไม่ต้องการ ในขณะนั้นโทรศัพท์มือถือของอาทิตย์ก็ดังขึ้นชื่อที่ไม่คุ้นเคยปรากฏบนหน้าจอเขาขมวดคิ้วแล้วรับสายฉันได้ยินเพียงเศษเสี้ยวของประโยคของเขาครับแน่นอนพรุ่งนี้ผมจะไป เกิดอะไรขึ้นสีหน้าของเขาเริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆเมื่อวางสายอาทิตย์ถอนหายใจหนักๆลีลาอดีตแฟนของฉันเอง เธอประสบอุบัติเหตุต้องได้รับการช่วยเหลือหัวใจของฉันหดตัวด้วยความกังวลที่ไม่สามารถระบุได้อดีตของอาทิตย์ที่เราแทบไม่เคยพูดถึงก็กลับมาสู่ปัจจุบันของเราอย่างกระทันหัน ข่าวเรื่องลีลาทำเราไม่ทันตั้งตัวการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของคนจากอดีตของอาทิตย์ได้ทำลายความสมดุลอันเปราะบางที่เราพยายามสร้างขึ้นมาอย่างยากลำบากในครอบครัวฉันเห็นสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปมีเงาของความกังวลฉายอยู่ในดวงตาเกิดอะไรขึ้นฉันถามพยายามสงบสติอารมณ์แม้ว่าความรู้สึกไม่ดีจะก่อตัวขึ้นภายใน เธอประสบอุบัติเหตุที่ต่างจังหวัดอาทิตย์ตอบเสียงของเขาแหบแห้งเธอต้องผ่าตัดด่วนเลย ฉันเงียบไปพยายามทำความเข้าใจข้อมูลนี้ลีลาฉันรู้ว่าเธอมีตัวตนอาทิตย์เคยพูดถึงเธอ 2-3 ครั้งเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตในอดีตแต่ตอนนี้เธอได้บุกเข้ามาในปัจจุบันของเราอย่างน่าเศร้า เธอต้องไปไหมฉันถามแม้ว่าฉันจะรู้คำตอบอยู่แล้ว ใช่ฉันต้องไปอาทิตย์พยักหน้าเธออยู่คนเดียวไม่มีใครดูแลเธอที่นั่น เย็นวันนั้นบรรยากาศในบ้านกลับมาตึงเครียดอีกครั้งแม่แสดงความเห็นใจต่ออาทิตย์และลีลาพ่อของอาทิตย์เงียบส่วนฉันพยายามจัดการกับความรู้สึกที่ขัดแย้งกันในด้านหนึ่งฉันเข้าใจว่าอาทิตย์ต้องช่วยคนที่เคยเป็นที่รักของเขาในอีกด้านหนึ่งความอิจฉาและความกลัวก็ปะทุขึ้นภายในฉันกลัวว่าการเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนบางสิ่งระหว่างเรา ก่อนออกเดินทางอาทิตย์เดินมาหาฉันฉันยืนอยู่ข้างหน้าต่างห้องสวมกระโปรงถักไหมพรมยาวกับเสื้อสเวตเตอร์เนื้อนุ่มมองดูเมืองยามค่ำคืนเขาโอบกอดฉันจากด้านหลังซบแก้มเข้ากับผมของฉันฉันจะกลับมาเร็วๆนี้เขากระซิบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เธอรู้ใช่ไหม ฉันหันไปมองตาเขาฉันรู้ฉันตอบพยายามพูดอย่างมั่นใจแม้ว่าในใจจะเต็มไปด้วยความสงสัย เขาออกเดินทางแต่เช้ามืดบ้านเงียบผิดปกติฉันพยายามทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองแต่ความคิดของฉันวงเวียนอยู่กับอาทิตย์และลีลาเธอเป็นคนแบบไหนพวกเขาเคยผูกพันกันอย่างไร ผ่านไปหลายวันอาทิตย์โทรมาทุกเย็นเล่าถึงอาการของลีลาและการรักษาเสียงของเขาฟังดูเหนื่อยล้าแต่เต็มไปด้วยความห่วงใยเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องของเราเลยแม้แต่ครั้งเดียวความเงียบนี้ทำให้ฉันกังวลมากกว่าคำพูดใดๆเย็นวันหนึ่งขณะที่ฉันคุยโทรศัพท์กับเขาฉันก็ทนไม่ไหวอาทิตย์ฉันพูดแล้วเราล่ะเธอคิดถึงฉันไหม มีความเงียบสั้นๆในสายแน่นอนอนันต์คิดถึงมาก แต่ตอนนี้ความคิดทั้งหมดของฉันอยู่กับลีลา เธอแย่มากคำตอบของเขาตรงไปตรงมาแต่ไม่ได้คลายความกังวลของฉันฉันรู้สึกว่ามีระยะห่างบางอย่างก่อตัวขึ้นระหว่างเราไม่ใช่ทางกายภาพแต่เป็นทางอารมณ์ ผ่านไป1 สัปดาห์ลีลาเริ่มดีขึ้นและอาทิตย์บอกว่าเขากำลังจะกลับฉันรอคอยการกลับมาของเขาด้วยความตื่นเต้นที่แปลกประหลาดเป็นส่วนผสมของความยินดีและความกลัว ในที่สุดเขาก็มาถึงฉันรอรับเขาที่ประตูเขาดูเหนื่อยแต่ยิ้มเมื่อเห็นฉันฉันโผล่เข้ากอดเขาแน่นฉันคิดถึงเธอมากฉันกระซิบเขากอดฉันตอบแต่ในการกอดนั้นไม่มีความหลงไหลแบบเดิมไม่มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดที่ฉันจำได้ เย็นวันนั้นเรานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นพ่อแม่ดีใจที่เขากลับมาเราคุยกันจิบชาแต่ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไประหว่างฉันกับอาทิตย์เขาอยู่ข้างๆแต่เหมือนวิญญาณไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ต่อมาเมื่อเราอยู่ด้วยกันตามลำพังในห้องของเขาฉันก็ทนไม่ไหวอาทิตย์เกิดอะไรขึ้นเธอเปลี่ยนไป เขาถอนหายใจและหลบสายตาลีลาเธอยังต้องการความช่วยเหลือฉันอาจจะต้องไปอีกครั้ง หัวใจฉันหล่นวูบอีกครั้ง ใช่เขาตอบเบาๆไม่มีใครช่วยเธอได้อีกแล้ว ในขณะนั้นแม่ก็เดินเข้ามาในห้องอาทิตย์มีโทรศัพท์จากโรงพยาบาลดูเหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นกับลีลา สีหน้าของอาทิตย์เปลี่ยนไปทันทีเขาลุกขึ้นยืนผมจะไปเดี๋ยวนี้เขาออกจากห้องไปอย่างรวดเร็วโดยไม่พูดอะไรกับฉันอีกฉันยืนอยู่กลางห้องรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่เย็นเยือกก่อตัวขึ้นภายในบางสิ่งบางอย่างบอกฉันว่าการเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนทุกสิ่ง ทันใดนั้นฉันก็สังเกตเห็นรูปถ่ายใบหนึ่งอยู่บนโต๊ะข้างเตียงของเขามันเป็นรูปของอาทิตย์กับลีลาพวกเขากำลังจับมือและยิ้มอย่างมีความสุขเท้าของลีลาเปลือยเปล่าวางอยู่บนพื้นทรายข้างๆอาทิตย์ที่ด้านหลังของรูปถ่ายมีข้อความเขียนด้วยลายมือตลอดไป ความจริงเข้ากระแทกฉันอย่างรุนแรงยิ่งกว่าการถูกปฏิเสธอดีตของอาทิตย์ยังไม่จบลงและมันกำลังยืนอยู่ระหว่างเราอย่างแข็งแกร่งตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าความกังวลของเขาไม่ได้มาจากความรู้สึกผิดต่อพ่อแม่แต่มาจากความรู้สึกที่เขายังมีต่อเธอและฉันเพิ่งค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ซึ่งสามารถทำลายทุกสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเราได้อย่างสมบูรณ์